สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมไอทออโต้กันอีกแล้วเหมือนเดิมนะครับ เจอกันที่เดิมครับ บริษัททออโต้ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพครับ เปิดทุกวัน 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นเลยครับผมสำหรับวันนี้นะคะผมก็มาเอาใจวัยรุ่นกันเล็กน้อยครับผมสำหรับสาย Honda นั่นเองนะลูกค้าท่านไหนครับที่กำลังตามหาคันนี้อยู่นะครับ Honda Civic FC สีขาวมุกครับผมเป็นตัวท็อปสุด 1.5 RS Turbo นะฮะรถสวยมากครับ รถปี 2018 ราคาก็ไม่แรงนะครับผม ใครที่กำลังตามหาอยู่ครับ เบอร์โทรใต้ลิงก์นี้ครับผมก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้เลยครับผมสำหรับใครที่ใจร้อนนะฮะโทรมาได้เลยนะครับ มีแอดมินรอรับตลอด 24 ชั่วโมงครับ แต่สำหรับใครที่จะรอดูคลิปนะครับรีวิวก็มาชมกันต่อครับผมสำหรับคันนี้นะครับเป็นตัว RS แท้นะครับ กระจังหน้าจะเป็นสีดำเงา Piano Black ครับผม ตัวสีดำเงา Piano Black เนี่ยจะได้เฉพาะรุ่น RS เท่านั้นนะครับสำหรับตัวนี้นะครับโลโก้ H แดงครับนะโลโก้ H แดงแท้โรงงานนะครับ เบิกศูนย์นะแล้วก็ในส่วนของโลโก้ RS ก็เป็นของเดิมของแท้ติดมากับตัวรถครับผม คันนี้นะครับตรงคิ้วนะฮะ คิ้วไฟหน้าเนี่ยทางเจ้าของเก่านะครับแปะลายคาร์บอนมาให้นะครับผมแปะลายคาร์บอนมาให้นะแล้วก็ตัวชุดโคมไฟหน้าเป็นของแท้ของเดิม จากโรงงานครับก็เป็นไฟแบบ Full LED เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวไฟหรี่นะครับ ก็จะอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมด้านล่างมีไฟตัดหมอกก็เป็น LED ให้ครับ ตัว RS แน่นอนครับผมมาพร้อมกับตัวชุดแต่งนะครับสเกิร์ตรอบตัวรถสปอยเลอร์ด้านหลังครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยเป็นไฟเลี้ยวสีส้มแบบนี้นะครับ สวยๆเลยเหลี่ยมสันตัวรถเดิมๆคมชัดเลยครับ warranty โครงสร้างไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำติดฟิล์มให้เรียบร้อยครับผมคันนี้ก็แต่งสไตล์อเมริกานะครับ ก็จะเป็นโทนสีclean clean หน่อยนะ จะเป็นสีดำตัดกับสีขาวล้อแม็กปัดเงา two-tone ครับ ขอบ 18 นะฮะสำหรับคันนี้นะครับผมต่อแต่ว่าเป็นแม็กยี่ห้ออะไรเนี่ย Enkei ไหมอันนี้ถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะครับ ใครที่รู้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปมานะครับผมก็เป็นแม็กเดิมแม็กแท้ครับแม็ก5รูดิสเบรก4ล้อ คันนี้เนี่ยแม็กขอบ 18 ครับ ยัดด้วยรัดด้วยยางมิชลินนะปี 2000 ที่ คู่หน้า 19 นะครับ คู่หลัง 21 นะครับผมคันนี้นะก็แอบส่องมาเล็กน้อยแล้วนะครับผมรหัสยาง 225/40 ZR18 ครับผมนะโครงสร้างล้อนะครับ ช่วงล่างยังเป็นของเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวโช้ค ไม่ว่าจะเป็นตัวเบรกเนี่ยเป็นของเดิมติดมากับตัวรถนะครับ ส่วนโครงสร้างก็warranty เลยนะครับน็อตหน้าน็อตหลังไม่มีแกะไม่มีถอดครับรถเดิมๆ สีเดิมๆทั้งคันครับผม กระจกมองข้างนะ รุ่นนี้จะได้เป็นปรับและก็พับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยจะมีกล้อง Honda Lane Watch นะ เป็นกล้องมุมอับสายตาทางด้านซ้ายนั่นเองนะครับ เวลากล้องตัวนี้เราตีไฟเลี้ยวซ้ายนะผมก็ตัวกล้องเนี่ยเขาจะแสดงผลนะครับ เป็นกล้องมาให้เห็นทำให้ เลี้ยวง่ายดูง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผม ส่วนเสา B นะครับจะเป็นสีดำเงา Piano Black นะครับ ก็ดีไซน์ค่อนข้างสวยครับ แล้วก็ด้านบนตกแต่งด้วยขอบโครเมียม มือเปิดเป็นโครเมียมครับ Smart Entry ปุ่มกดนะ แล้วก็ตัวรีโมทก็เป็นตัว Smart Keyless นั่นเองนะครับผม ส่วนโทนด้านในแน่นอนครับผม Honda ด้านนอกสีขาวแบบนี้นะครับ ด้านในต้องเป็นสีดำล้วนนะฮะ สวยๆ สะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะครับผมเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าสีดำนะฮะ ส่วนโครงสร้างประตูกันก่อนครับน็อตเดิมนะครับ ด้านบนด้านล่างแผ่นเพจเดิมโรงงานครับ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยชำรุดนะครับผม แล้วก็ตัวบันไดทางขึ้นเนี่ยทั้ง 4 มุมเนี่ย เจ้าของเดิมก็เขาเรียกอะไรแปะสติกเกอร์นะ แปะสติกเกอร์กันรอยมาให้เรียบร้อยทั้ง 4 มุมสภาพสมบูรณ์ทั้ง 4 มุมนะครับ ไม่มีขาดเลย ส่วนน้ำมันนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับรองรับน้ำมันได้ถึง E85 เลยทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน ด้านหลังเนี่ยผมต้องภูมิใจนำเสนอ ด้านหลังสวยเดี๋ยวผมขอสตาร์ทเครื่องแป๊บหนึ่งครับ อึ๊บ ขอ test เสียงนิดนึงนะว่าเห็นเปลี่ยนท่อมาแต่ว่าเสียงเดิมนะครับผมน่าจะเปลี่ยนแค่ปลายมา หรือว่าแค่ต่อท่อมาเท่านั้นเองนะครับผมก็ด้านหลังเดิมๆเลยฝากระโปรงเดิมก่อนครับ มีกล้องถอยหลังติดมากับตัวรถครับ ชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์ด้านบนนะครับ มีไฟเบรกดวงที่ 3 LED มาให้นะครับผมส่วนด้านล่างเนี่ยเจ้าของเดิมเขาติดคาร์บอนแท้มาให้นะครับ ดูเลยจะเป็นคาร์บอนเคลือบแก้วนะ ให้ตากล้องมาดูใกล้ๆครับ จะเป็นคาร์บอนเคลือบแก้วแบบนี้นะครับ กันรอยนะ แล้วก็ปลายท่อเนี่ยเป็น Akrapovic แท้ด้วยนะครับ เป็นคาร์บอนเช่นเดียวกันนะครับ ดูจับท่อไม่ร้อนนะครับผม เพราะว่าเขาติดคาร์บอนมาให้นะครอบปลายท่อมาให้ แล้วก็ที่สำคัญเป็นตัวท่อคู่แบบนี้นะครับ ดูด้านล่างหน่อยนะฮะ ดูนะครับเขาเชื่อมท่อคู่มา สวยมากนะครับ เสียงท่อไม่ดังนะครับ เสียงท่อปกติเลยนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าแต่งทรงสวยทรงอเมริกานะครับผมโลโก้ RS เนี่ยอยู่ครบถ้วนนะครับ ส่วนภายในนะครับ ห้องเก็บของกว้างอยู่แล้วนะสำหรับ Honda Civic นะแล้วก็ในส่วนของด้านล่างเนี่ยเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ติดมากับตัวรถครบถ้วนครับ รอยซีลรอยเชื่อมด้านหลังนะครับเม็ดอาร์ตเดิมสวยครับผมรับประกันไม่มีการแปะไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะครับผมโครงสร้างด้านหลังครับเดิมๆเม็ดอาร์ตเดิมๆครับฝากระโปรงท้ายของเดิมเม็ดอาร์ตสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยรอย mark รอยแต้มสีชัดเจนครับ ตัวรอยซีลต่างๆ ก็ของเดิมครับผมนะใครที่สนใจคันนี้นะครับสำหรับ Honda Civic FC 1.5 RS Turbo ตัวท็อปสีขาวมุกรถบ้านแท้ๆมือเดียวครับผม จัดทรงนะครับ ช่วงล่างล้อมงล้อแม็กให้เรียบร้อยชุดแต่งครบๆไฟท้ายนะฮะตรงนี้เนี่ยปกติเนี่ยมันจะเป็นไฟทับทิมใช่ไหมตัวนี้เนี่ยเจ้าของเนี่ยเขาเปลี่ยนไฟมาให้นะครับ ก็จะเป็นไฟ LED เลยนะครับ เป็นทั้งไฟหรี่แล้วก็ไฟเป็นไฟเบรกเดี๋ยวผมเบรกให้ดู นะฮะ นี่นะคะเป็นไฟเบรกด้วยสวยมากนะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยคือเด่นมาก หลังรถคันนี้คือเด่นมากนะตอนกลางคืนเดี๋ยวเราไปดูออปชั่นด้านในกันครับผม นะครับด้านในนะครับ จะเป็นโทนสีดำล้วนนะครับ แล้วก็เอาเริ่มไล่ตั้งแต่คอนโซลเลยแล้วกันนะครับผมคอนโซลดำหมดนะไม่มีแตก ไม่มีขาด ไม่มีแบบรอย แมวฝนเล็บไม่มีนะครับผมนะคันนี้สภาพสวยๆเนียนๆสมบูรณ์ครับ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะครับแอร์แบ็กรุ่นนี้ได้ 7 ใบนะ 7 ใบรอบตัวรถนะครับผมแล้วก็มีตกแต่งเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบสีเขาเรียกสีเลื่อมๆหน่อยนะครับ จะเป็นสีเทาๆเลื่อมๆก็ดีไซน์สวยงามดีครับ มีช่องเก็บของให้ครบ คู่มือนะครับ มีให้ครบถ้วนนะ ประวัติการเข้าศูนย์ต่างๆเนี่ยมีให้ครบถ้วนนะครับผม ไม่มีหายนะ แล้วก็คันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า เข้าศูนย์ตลอดนะครับ เข้าศูนย์ตลอดดูแลศูนย์ตลอดด้วยนะครับ ในคู่มือเนี่ยแจ้งรอบเข้าศูนย์ทุกรอบเลยนะครับผมอันนี้เนี่ยผมขออนุญาตไม่เปิดให้ดูนะครับ ส่วนลูกค้าท่านไหนอยากเห็น อยากดูนะครับ inbox เข้ามาโทรเข้ามาทางแชทเข้ามานะครับ เพราะว่าผมเคยเปิดให้ดูแล้วในคลิปแล้วมันโดนลิขสิทธิ์ของทางช่อง YouTube นะครับผมอ่ะ ตรงกลางนะครับจะเป็นจอทัชสกรีนขนาดใหญ่นะ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ FM AM MP3 ได้ปกติเลย นะครับผมก็ดีไซน์สวยงามครับ นี่อันนี้ก็เขาเปลี่ยนดีไซน์มาให้นะ ก็อาจจะดูแปลกตาแต่ว่าเป็นของเดิมโรงงานเห็นไหม เขาแยกหมวดมาให้ด้วย อันนี้ดูง่ายขึ้นนะครับ นี่อะไรอ่ะมีเข็มทิศด้วยมีแผนที่ด้วยนะครับ มี navigator ด้วยนะฮะสำหรับตัว 1.5 RS Turbo ไม่ธรรมดานะครับต้องบอกว่าไม่ธรรมดา Air Auto ครับผม Duo ซ้ายขวาแยกกันได้เลยนะครับผมนะ Air Auto Duo ซ้ายขวานะครับ เวลาเราปรับเราหมุนเห็นไหมข้างบนจะเปลี่ยนนะครับ ด้านซ้ายด้านขวา แยกอุณหภูมิได้นะครับ ด้านล่างก็จะมีช่องpower outlet ให้ 1 ช่องนะ แล้วก็ HDMI นะครับ แล้วก็ช่องเสียบ USB นะครับ ส่วนคอนโซลตรงกลางเนี่ย นะฮะ ก็จะเป็นดีไซน์แบบหรูๆหน่อยนะครับ จะขึ้นมากันแขนนะ แล้วก็ที่พักแขนก็เลื่อนปรับระดับได้นะครับ เป็นหนังสีดำของเดิมของแท้โรงงานครับ ด้านในมีช่องชาร์จไฟให้อีก 1 ช่องนะ ที่วางแก้ว 2 จุดครับผม มี Eco Mode ครับ เกียร์ออโต้เป็น CVT เรียบร้อยนะ เกียร์แบบแถวตรงนะครับ เบรกมือไฟฟ้ามีเบรกโฮให้เรียบร้อยครับ ส่วนพวงมาลัยครับ หนัง 3 ก้านทรงสปอร์ตนะครับ ขนาดกำลังดีเหมาะมือนะครับผม แล้วก็ตัวหนังเนี่ยที่หุ้มมาก็สภาพยังสมบูรณ์อยู่นะครับ ไม่มีรอยยับไม่มีฉีกขาดนะครับ ตัวนี้นะพวงมาลัยเป็น multifunction นะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ปกติเลยนะครับ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยมีระบบ cruise control นะครับ หรือว่าระบบล็อกความเร็วนั่นเองนะครับ แล้วก็มีระบบใส่เกียร์แบบ paddle shift นะครับผมหรือว่าการเข้าเกียร์ด้วยมือเหมือนรถสปอร์ตนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัว Civic FC เนี่ยเขาก็ทำมาให้นะครับสำหรับสายซิ่งหรือว่าลูกค้าท่านไหนนะครับที่ชื่นชอบเวลาเราอยากมี moment แบบว่าใส่เกียร์เองหรือขับสไตล์รถสปอร์ตนะครับ ก็ Honda Civic ตัวนี้ก็สามารถทำได้นะครับ ส่วนตัวหน้าจอเรือนไมล์นะครับ เดี๋ยวผมขอดับเครื่องก่อนนะครับ จะให้ดู หน้าจอเรือนไมล์ของ Civic FC เนี่ยต้องบอกว่าสวยแล้วก็เป็นเอกลักษณ์นะครับ เวลาเราสตาร์ทเครื่อง ปึ๊บ อ่ะกุญแจอยู่ข้างนอก นี่นะครับ ปึ๊บเป็นไง ยังสวยนะครับ นี่คือ ผมไม่รู้ว่าเป็นเฉพาะตัว RS หรือเปล่านะ โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็น 1.8 EL หน้าจอจะเป็นดำตัดน้ำเงินนะครับว่า แต่ว่าตัว RS Turbo เนี่ย มันดันเป็นสีดำตัดสีแดงหรือว่าสีตรงนี้เลือกได้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ ใครรู้ก็คอมเมนต์มานะครับ เลขไมล์แท้นะครับผม 78,981 โลครับผมไมล์เดิมไมล์แท้นะ ตรวจสอบได้เพราะว่าคันนี้เข้าศูนย์ดูแลให้ตลอดนะครับ ประวัติการเข้าศูนย์แบบเป๊ะ ซื้อไปนะครับ ก็เข้าศูนย์ต่อได้เลยนะครับผมรถสวยๆเลย หน้าจอเป็นดิจิตอลหมดนะครับ ส่วนเบาะครับเป็นเบาะหนัง สีดำนะครับเบาะหนังสีดำเดินได้ด้วยตะเข็บสีขาวครับ ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าทั้งคนขับนะครับ แล้วก็คนนั่งข้างๆนะครับ เป็นปรับไฟฟ้าทั้งคู่ครับ สภาพเบาะสมบูรณ์นะ ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยยับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ อันนี้เป็นหนังเดิมหนังแท้ที่ติดมากับตัวรถ ส่วนด้านหลังครับ ด้านหลัง Honda Civic นะครับผมต้องบอกว่ากว้างนะครับ กว้างเลยนะครับ กว้างแบบว่าเกือบจะตามรุ่นพี่ทันอยู่แล้วในเรื่องของ body อ่ะ เอาจริงๆเนี่ย Civic กับ Accord เนี่ยต่างกันแค่นิดเดียวนะ ต่างกันแค่นิดเดียวเองนะครับ แต่ ใครที่ชอบสายกระทัดรัดหน่อยเนาะทรงสปอร์ตนะครับ ก็แนะนำเป็น Civic เลยนะครับ กว้างนั่งสบายยืดขาได้แบบนี้เลยนะ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยมันจะเป็นทรงนั่งแล้วแบบว่าหลังติดเบาะนะครับ หลังติดเบาะ ตัวขาเราเนี่ยจะยื่นขึ้นไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ ก็ทำให้นั่งสบายนะผ้ายางมีให้ครบ ที่พักแขนมีให้ครบครับ ที่วางแก้วมีให้นะครับผมนะ แต่อย่างที่บอกครับออปชั่น Civic เนี่ยเขายังสู้ Accord ไม่ได้นะ เพราะว่า Accord เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถ Luxury Car เป็นรถพี่ใหญ่นะ มันก็จะมีแอร์ตู้ลงตู้หลังมาให้นะครับ เก็บของเนี่ยก็ Civic มีแค่ฝั่งเดียวนะครับผมแล้วก็ตัวหลังคาครับก็ของเดิมฝ้าเดิมนะครับ หลังคาเดิมฝ้าเดิมจะเป็นสีเบจนะ เป็นผ้าแบบไม่เป็นขนด้วย เนี่ยเป็นผ้าแบบไม่เป็นขนด้วยนะ ไฟเฟยใช้งานได้ปกตินะครับ ก็จะเป็นห้องไฟสีส้มปกตินะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปดู body กับเครื่องยนต์ด้านหน้ากันครับ เรามาดู body ด้านหน้ามาดูเครื่องยนต์กันครับ ผมบอกเลยว่าเครื่อง 1.5 เทอร์โบเนี่ย แรงมากนะครับ แรงมากนะ ใครที่แบบว่าเคยขับเครื่อง 1,800 มานะครับ 1,800 เนี่ย ถ้าเดิมๆ ยังไม่ทำยังไม่ remap นะครับผม มันแรงม้าอยู่ที่ 141 แรงม้านะครับผม แต่ตัว 1.5 เทอร์โบเนี่ย เครื่องเล็กกว่า แต่ว่าเป็นเครื่องเทอร์โบครับ คันนี้ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 173 แรงม้านะครับ เป็นเครื่องยนต์ Earth Dream Technology VTEC Turbo นะครับผมตัวนี้ 4 สูบเหมือนเดิมครับผม เป็นเครื่องยนต์ iVTEC เหมือนเดิมนะ แต่ว่าเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่อัดแรงม้าอัดเทอร์โบเข้าไปนะครับ สภาพเครื่องก็เดิมๆแบบนี้เลยนะฮะ รอย mark รอยแต้มสี รอย QC อยู่ครบ ภายในเครื่องสะอาดสะอาดแบบนี้เลยครับ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มหรือว่ารั่วซึม ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะครับ ติดรถนะ ไม่ได้ทำการ remap หรือว่าการแต่งแต่ใดมานะครับผม ส่วนคันนี้นะสังเกตไหมครับ เจ้าของเก่าเนี่ยเขาใส่ค้ำโช้คมาให้แล้ว นะครับเป็นยี่ห้อ YS Racing นะครับ ก็ดูแข็งแรงทนทานดีนะครับ เป็นเหล็กนะ ก็ทำสีมาเป็นสีดำนะครับ ตัวครอบฝาโช้คก็เป็นสีแดงนะ ก็เป็นฝาโช้คเดิมนะครับผมนะ ตัวนี้ก็ตัว ยางกันหัวโช้คก็อยู่ครบสภาพสมบูรณ์ครับ ด้านข้างดูเลยนะคะเม็ดองเม็ดอาร์ตโครงสร้างเดิมหมดครับคานด้านในน็อตเดิม แก้มซ้ายเดิมแก้มขวาเดิมครับ ฝากระโปรงเดิมน็อตไม่มีแกะครับ ไฟหน้าของเดิมติดตัวรถคานหน้าเดิมครับ ไม่มีแกะไม่มีถอดนะ แผง จิ้งหรีดต่างๆเนี่ยรอย mark รอยแต้มสีอยู่ครบครับคานหน้าของตัว Civic จะเป็นสีดำนะครับ นี่สีดำเดิมๆโรงงานแบบนี้เลยครับ ไล่มาเลยนะครับเสา เจ็บเจ็บครับผมนะซ้ายขวาเดิมหมดนะครับผมก็สภาพสวยๆเลยฝากระโปรงครับ ตาปั๊มต่างๆ นะสติกเกอร์เหรียญบาทต่างๆ อยู่ครบถ้วนนะครับผมนะก็เป็นอีกหนึ่งคันครับที่ต้องบอกว่ารถสวยมากนะครับรถสวยมากสภาพนางฟ้ามากนะครับ ได้ชุดแต่งครบๆเลย ช่วงล่างแม็กขอบ 18 อย่างนี้นะครับ สภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีแตกไม่มีเขาเรียกไม่มีแตกแม็กหมึกไม่มีแตกไม่มีรอยนะครับผมกระจังหน้า RS สวยๆครับ ตกแต่งด้วยคาร์บอนนะ แล้วก็ด้านหลังที่เป็นคาร์บอนแท้เคลือบเงาให้ด้วย แล้วก็ปลายท่อคู่นะ ต้องบอกว่าคันนี้ครบสวยจัดเต็มนะครับ มาดูราคากันเลยดีกว่าครับสำหรับคันนี้นะครับ Honda Civic FC 1.5 RS Turbo ครับผม ทออโต้ขายอยู่เพียง 745,000 บาทครับ รถปี 2018 คันนี้ลูกค้าท่านไหนสนใจ ใจร้อนนะครับ โทรมาเลยเบอร์โทรใต้คลิปครับ ถ้าใจเย็น add ไลน์มาก็ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ